สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูตีนะครับ วิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ วันนี้ครูตีก็มีคลิปดีๆมาฝากนักเรียนเหมือนเช่นเคยนะครับ เนื้อหานะครับที่ครูตีจะทบทวนให้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารและงานนำเสนอนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปที่ ยี่สิบสอง นะครับ การสื่อสารและงานนำเสนอนะครับ ก่อนอื่นนะครับ นักเรียนเตรียมตัวก่อนเรียนกันก่อนนะครับ หนึ่ง เตรียมสมุดวิชาวิทยาการคำนวณขึ้นมา สอง คือดินสอยางลบนะครับ อันนี้ครูตีให้นักเรียนนะครับ จดเนื้อหานะครับ ตัวของคลิปวิดีโอทบทวนนี้นะครับ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะครับ ที่เรียนไปนะครับ ในคลิปวิดีโอแรกๆนะครับ เป็นการทวนเนื้อหาให้นะครับ ให้นักเรียนจดบันทึกนะครับ จดเนื้อหาลงในสมุดวิชาวิทยาการคำนวณด้วยนะครับ เนื้อหาแรกที่ครูตีจะทบทวนให้ก็คือการสื่อสารนะครับ ว่ามีองค์ประกอบนะครับ ของการสื่อสารประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ องค์ประกอบของการสื่อสารนะครับ มีอยู่ทั้งหมด สี่ ส่วนใหญ่ๆนะครับ หนึ่ง ก็คือผู้ส่งสารนะครับ sender สอง สาร messenger สาม ช่องทางการสื่อสาร channel นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ สี่ ผู้รับสารนะครับ receiver นะครับ คราวนี้นักเรียนมาดูนะครับ องค์ประกอบของการสื่อสารตัวแรกนะครับ ก็คือผู้ส่งสาร sender นะครับ คือผู้เริ่มต้นการสื่อสาร เริ่มต้นสร้างและส่งสารไปยังผู้อื่นนะครับ ผู้ส่งสารจะทำหน้าที่เข้ารหัสนะครับ อันเป็นการแปลสารให้อยู่ในรูปของสัญญาณที่มนุษย์คิดสร้างขึ้นแทนความคิดได้แก่ภาษาที่ใช้ ภาษาพูด ภาษาเขียนหรือวัจนาภาษานะครับ รวมไปถึงสัญลักษณ์ และอากัปกิริยาท่าทางต่างๆนะครับ อวัจนาภาษา สารที่ถูกเข้ารหัสแล้วจะถูกผู้ส่งสารไปยังผู้รับสารโดยผ่านการติดต่อช่องทางใดช่องทางหนึ่ง ดังนั้นผู้เริ่มต้นสื่อสารถือเป็นบุคคลแรกนะครับ ที่จะทำให้กระบวนการในการสื่อสารเกิดขึ้นนะครับ สรุปง่ายๆก็คือผู้ส่งสารก็คือผู้ที่เริ่มต้นการสื่อสารนะครับ แล้วก็ส่งสารส่งสารไปยังผู้อื่นนะครับ ให้ผู้อื่นเข้าใจนะครับ โดยอาจจะใช้ตัวของการเขียนก็ได้นะครับ อาจจะเป็นข้อความคำพูด หรืออาจจะเป็นท่าทางในการสื่อสารออกไปให้ผู้รับสารหรือผู้ที่รับข้อความเราเข้าใจความหมายที่เราส่งสารไปนะครับ องค์ประกอบอันที่สองนะครับ สาร Messenger นะครับ สิ่งที่ผู้ส่งสารส่งไปยังผู้รับสารในรูปแบบของรหัส คำว่ารหัสหมายถึงสัญญาณหรือสัญลักษณ์นะครับ หรือกลุ่มของสัญลักษณ์ที่ถูกสร้างขึ้นในลักษณะที่มีความหมายต่อคน และผู้รับสารสามารถเข้าใจความหมายของมันได้ต่อเมื่อมีการถอดความหมายของสัญญาณหรือสัญลักษณ์นั้นออกมานะครับ อย่างเช่น สัญญาณป้ายไฟจราจรนะครับ สัญญาณมือ สัญญาณเสียง หรืออาจจะเป็นอากัปกิริยาต่างๆที่สามารถนะครับสื่อความหมายให้ผู้รับสารเข้าใจได้นะครับ หัวข้อต่อมานะครับ รูปแบบของสารนะครับ แบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆนะครับหนึ่งคือรหัสของสารที่ใช้คำนะครับ Verbal Messenger Code นะครับ ได้แก่ภาษาอันเป็นเป็นระบบของสัญลักษณ์หรือระบบสัญญาณที่มนุษย์ใช้เป็นเครื่องมือในการติดต่อซึ่งกันและกันนะครับสองคือรหัสของสารที่ไม่ใช้คำนะครับ No Word นะครับ Messenger Code ได้แก่ระบบสัญญาณนะครับ สัญลักษณ์หรือเครื่องหมายใดๆก็ตามที่ไม่เกี่ยวข้องกับการใช้ถ้อยคำครับ หัวข้อต่อมานะครับ ช่องทางในการสื่อสารนะครับ Channel นะครับ ตัวกลางที่ช่วยในการส่งสารจากผู้ส่งสารไปยังผู้รับสาร ช่องทางเปรียบเสมือนทางหรือพาหะระหว่างผู้ร่วมสื่อสาร อาจจะใช้ช่องทางในการสื่อสารอาจจะเป็นตัวของเทคโนโลยีนะครับ ข้อความหรืออาจจะเป็นช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ประเภทต่างๆนะครับ องค์ประกอบของการสื่อสารตัวสุดท้ายก็คือผู้รับสารนะครับ receiver นะครับ ผู้ที่รับสารจากบุคคลหนึ่งหรือกลุ่มบุคคลหนึ่ง เมื่อได้รับสารจากผู้ส่งสารจะเกิดการตีความและตอบสนอง จะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม และส่งปฏิกิริยาตอบสนองก็คือ feedback กลับไปให้ผู้ส่งสารว่าเข้าใจสารที่ผู้ส่งสารส่งมาให้ผู้รับสารหรือไม่นะครับหัวข้อต่อมานะครับ งานนำเสนอนะครับ Presentation นะครับ รูปแบบนำเสนอนะครับ ที่นิยมนะครับมีอยู่สามรูปแบบ รูปแบบแรกคือผู้นำเสนอบวกเอกสารประกอบนะครับ ก็คือเมื่อผู้นำเสนอนะครับ เสนอชิ้นงานเนี่ยจะมีเอกสารประกอบเพื่อให้ผู้ที่รับฟังนะครับ เข้าใจตัวของงานนำเสนอเรามากยิ่งขึ้นนะครับ อาจจะเป็นตัวของเอกสารรายงานนะครับ หรือเอกสารที่ประกอบนะครับ ที่อยู่ในสไลด์นำเสนอของเราก็ได้นะครับ เพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยเข้าใจตัวของงานที่เรานำเสนอมากยิ่งขึ้น อาจจะเป็นภาพก็ได้ หรืออาจจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขที่ทำให้ผู้ฟังเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ รูปแบบนะครับการนำเสนอนะครับ รูปแบบที่สองคือผู้นำเสนอบวก วัสดุอุปกรณ์เครื่องฉายมีเอกสารประกอบ อันนี้จะเป็นการนำเสนอที่ละเอียดมากขึ้นนะครับ ก็คือจะมี มีการนำวัสดุอุปกรณ์เครื่องฉายมาเพื่อให้เห็นภาพนะครับ การทำงานหรือรูปแบบชิ้นงานเรามากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีเอกสารประกอบ การนำเสนอนะครับ เพื่อให้ผู้ที่รับฟังนะครับ ชิ้นงานของเราหรืองานนำเสนอของเราเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ และสามารถนะครับตอบโต้นะครับกับผู้นำเสนอได้นะครับ เมื่อมีข้อสงสัยนะครับ รูปแบบการนำเสนอนะครับ รูปแบบสุดท้ายก็คือตัวของ Display นะครับ ในรูปแบบของนิทรรศการที่ใช้โพสต์ไลน์นะครับ เป็นเส้นนำทางและอาจจะมีเอกสารประกอบนะครับ อันนี้จะเป็นตัวของการนำเสนอนะครับ ที่เป็นรูปแบบเฉพาะกลุ่มนะครับ เพราะว่าอาจจะใช้ตัวของภาพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ นิทรรศการภาพบุคคลสำคัญนะครับ นักร้องนักแสดงนะครับ ในยุค เก้าสิบ อันนี้ก็จะเป็นตัวของ นิทรรศการที่เป็นการนำเสนอชิ้นงานที่เป็นกลุ่มบุคคลเฉพาะก็คือ ต้องอาศัยความเข้าใจแล้วก็มีพื้นฐานนะครับ ในการ เข้าใจตัวของงานนำเสนออยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับจะต้อง ไม่มีการบรรยายนะครับ ก็จะต้องอาศัย เอกสารประกอบ ซึ่งเอกสารประกอบเนี่ยต้องมีความชัดเจนนะครับ แล้วก็ มีเนื้อหา ค่อนข้างที่ละเอียดนะครับ เพราะว่าตัวของเนื้อหาถ้าไม่ละเอียดเนี่ย ถ้าใครเข้ามาชมนิทรรศการแล้วเนี่ย บางทีไม่เข้าใจแล้วก็จะจะไม่รู้ว่า รูปแบบการนำเสนอชิ้นงานของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็ต้องอาศัย ตัวของเอกสารเป็นหลักนะครับ อันนี้ก็ เป็นการนำเสนอชิ้นงานเฉพาะกลุ่มนะครับ หรือเฉพาะบุคคลนะครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่จะใช้เอกสารนะครับในการนำเสนอซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนกับ ตัวของคลิปวิดีโอของครูตีนะครับ ซึ่งครูตีเข้าใจนักเรียนนะครับ ซึ่งมันเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะยากนะครับ เพราะว่าเป็นในรูปแบบของการปฏิบัติงานซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วตัวงานนำเสนอเนี่ยนักเรียนก็ยังไม่เคยทำ ชิ้นงานนำเสนอ แบบเต็มรูปแบบที่เป็นชิ้นงานนะครับ ก็อาศัยว่าต้องฝึกฝนนะครับ แล้วก็ฝึกปฏิบัติให้ ชำนาญนะครับ แล้วก็ บ่อยนะครับ ฝึกปฏิบัติบ่อยๆนะครับ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจ มากยิ่งขึ้น นักเรียนก็อาจจะหา ตัวชิ้นงานหรือเรื่องที่นักเรียนสนใจจาก ช่องทางอินเทอร์เน็ตก็ได้หรือ YouTube นะครับ ที่นักเรียนสนใจนะครับ มันมีมากมายนะครับ เกี่ยวกับการนำเสนอชิ้นงานนะครับ นักเรียนก็ลองเอาตัวชิ้นงานนะครับ ที่นักเรียนสนใจเนี่ยมาทำ เป็นตัวชิ้นงานของนักเรียนเองนะครับ โดยใช้โปรแกรม PowerPoint ก็ได้นะครับ ในการทำชิ้นงานนะครับ ก็ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะครับ นักเรียนสามารถสอบถามครูตีได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ครูตีก็ ยังไม่รู้ว่าโรงเรียนจะเปิดเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ โรคนะครับโควิด สิบเก้า เนี่ย ซึ่งช่วงนี้มีความรุนแรงมากนะครับ เราอาจจะต้องเรียน ในคลิปวิดีโอนี้กันไปก่อนนะครับ ซึ่งครูตีก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะได้เปิดเทอมกันเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ วิชาคอมพิวเตอร์หรือวิชาวิทยาการคำนวณเนี่ยจะต้องอาศัยนะครับ ความเข้าใจนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เข้าใจเนี่ยนักเรียนไม่สามารถปฏิบัติได้ ซึ่ง มันจะยากนะครับ ต่างจาก วิชาหลักนะครับ ซึ่งวิชาหลักเนี่ยอาศัย การท่องจำนะครับ แล้วก็ การ ฝึกฝนนะครับ ฝึกทำนะครับ แต่เนี้ยมันเป็นการปฏิบัติซึ่งค่อนข้างยากนะครับ วิชาวิทยาการคำนวณเนี่ยมัน เน้นการปฏิบัติซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ หวังว่านักเรียนจะฝึกปฏิบัตินะครับ แล้วก็เนื้อหาที่ครูตีให้นักเรียนจดนะครับ นักเรียนจดลงไปในสมุดนะครับ เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวครูตี จะให้เป็นคะแนนชิ้นงานด้วยนะครับ คะแนนสมุดครูตีก็จะต้องให้คะแนนสมุดนักเรียนด้วย นักเรียนก็ ดูคลิปนะครับที่ครูตีส่งให้แต่ละสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ละสองคลิปนะครับ นักเรียนก็ จดเนื้อหาลงในสมุดนะครับ และถ้าเปิดเทอมได้เดี๋ยวครูตีจะ ขอดูสมุดนะครับ แต่ละคนนะครับ แล้วก็ให้คะแนนสมุดด้วยนะครับ แล้วก็ให้คะแนนชิ้นงานด้วย ตัวของแบบร่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานนำเสนอหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้นักเรียน ทำนะครับ ที่สั่งลงในสมุดก็ให้ปฏิบัติด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าสวัสดีครับ